เขาบอกว่าวันนี้ประชุมครม.เนี่ยคุณภูมิธรรม
อืม
เป็นประธานการประชุมก็คือในฐานะรักษาการนายกวันนี้นะคะ
ครับ
ประชุมกันแค่55นาทีเท่านั้นเองก็คงเอาเฉพาะเรื่องจำเป็น
อืม ครับ
แต่พอออกมาเนี่ยปรากฏว่าคนที่ยิ้มแย้มออกมาเลยคือคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์
ครับ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังรักษาการนะคะ
อืม
กล่าวด้วยสีหน้ายิ้มแย้มค่ะเมื่อถูกถามถึงโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ต ว่ามีกระแสข่าวว่าจะเลิกหรือเปล่านะคะคุณจุลพันธ์บอกว่าตอนนี้มีทางไป
ครับ อ่ามีทางออกแล้ว
และมีทางออกที่ดีแต่ขอยังไม่เปิดเผยรายละเอียด
ครับ อือฮึ
ขอให้ขั้นตอนทุกอย่างเรียบร้อยแล้วจะแถลงครั้งเดียว
ครับ เห็นว่าก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่าจะใช้เป็นเงินสดแทนงบประมาณเท่าเดิมใช้เงินเท่าเดิมแต่ว่าใช้เป็นเงินสด แต่พอมีคำว่าดิจิตอลวอลเล็ตก็คืออาจจะกลับมาใช้ดิจิตอลวอลเล็ตเหมือนเดิมแบบนี้เหรอ
ค่ะ ก็
หรือยังไง
ไม่รู้
อืม
<laughs> ไม่อันนี้มันยังเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้เอาเป็นว่าถ้าตีความจากความสบายอกสบายใจ
เป็น เออ กับ
ก็น่าจะแบบว่าเป็นทางที่มันดูปลอดภัยมากขึ้น
อืม
ทางที่ปลอดภัยมากขึ้นถ้าโบเดานะคือจะต้องไม่เอาไอ้ระบบที่ซับซ้อนเนี่ยมาใช้
กับ
ค่ะ อาจจะเปลี่ยนวิธีจ่ายเงิน
อืม ผมว่า จุดชี้วัดความว่าปลอดภัยเนี่ยมันอยู่ที่ระบบอ่ะส่วนหนึ่งด้วยแล้วมันก็อยู่ที่การใช้งบประมาณที่จะต้องไม่ทำลายวินัยการคลัง
ค่ะ
เออตรงนี้จะทำยังไงอะ <laughs> จะลดลงไปอีกเหรอ
ก็เขาบอกว่าเขามีทางออกแล้วเพราะฉะนั้นก็รอดู
เออนะฮะ
แต่น่าจะแน่นอนว่ามันต้องเปลี่ยนแปลง
ครับ
อย่างมีนัยสำคัญ
อืม
ถึงได้เกิดสบายอกสบายใจขึ้นมา
ครับ
หรือคุณจุลพันธ์อาจจะสบายใจเรื่องอื่นหรือเปล่าเพราะมันมีข่าวหนึ่งซ้อนกันเนี่ย
กับ
ก็คือมีข่าวว่าคุณพิชัยชุนหวชิระ ที่เป็นรัฐมนตรีคลังตอนนี้จะถอนตัวจริงหรือเปล่า
กับ อืม
ซึ่งถ้าเป็นงั้นก็คนที่ถูกคาดการณ์ว่าอาจจะมานั่งแทนคือคุณจุลพันธ์
กับ
หรือคุณจุลพันธ์จะยิ้มเพราะเรื่องนี้ก็ไม่รู้เพราะคุณจุลพันธ์ก็ตอบว่าไม่รู้เลยเรื่องนั้นเป็นสิทธิ์ของนายกก็เลยขอไม่ตอบก็แล้วกัน
อืม กับ คุณพิชัยชุนหวชิระนี่ ว่ากันว่าเป็นคนของนายกเศรษฐา แล้วก็เป็นคนที่รู้ลึกรู้จริงเรื่องดิจิตอลวอลเล็ตจะโดนเปลี่ยนออกเหรอ
ค่ะ ไหมอ่ะ
เออนะ
<laughs>
รู้เรื่องการเงินการธนาคารเป็นอย่างดี
ค่ะ
นะครับ
ก็ต้องรอดูตรงนั้นนะคะ
อืม
มาเรื่องสุดท้ายไหม
ครับ
นะ
เออเดี๋ยวมีคำถามพี่โบเพราะว่าหลายคนเนี่ยสงสัยว่านอกจากนโยบายดิจิตอลวอลเล็ตที่ยังลูกผีลูกคนเนี่ย
ค่ะ
แล้วอย่างนโยบายแลนด์บริดจ์อย่างนโยบายกัญชาเนี่ย จะไปเหมือนเดิมไหมหรือจะมีการเปลี่ยน
โบคิดว่ากัญชาไม่ซับซ้อน
อืม
มันน่าจะยังอยู่ก็คือแนวทางที่จะออกพรบ
กับ
เพราะอะไรรู้ไหมจริงๆแล้วคนที่อยากผลักดันให้เอากัญชากลับไปเป็นยาเสพติดเนี่ย
ครับ
คือคุณเศรษฐาก็เป็นหนึ่งในบุคคลที่แสดงเจตจำนงแบบนั้น
อ่า
วันนี้คุณเศรษฐาไม่อยู่แล้ว
ครับ
แล้วถ้าเรามองทิศทางของการเอากัญชาเนี่ยกลับมาสู่เส้นทางของการออกพรบเนี่ย
ครับ
มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ มันเกิดขึ้นหลังจากการ
อืม
meeting กัน
ครับ
ระหว่างนายกอดีตนายกทักษิณ คุณอนุทิน
อืม
ที่เขาใหญ่
ครับ
และท่านอื่นๆ
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นถ้าดูตัวผู้กำกับนโยบายและผู้มีอิทธิพล
ครับ
ต่อผู้กำกับนโยบายของพรรคเพื่อไทย
ครับ
ท่าทีก็น่าจะไปในทางเดียวกัน
อืม
ก็คือออกพรบกัญชา
เรื่องกัญชาไปต่อ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นทางที่ดีที่สุดกับทุกๆฝ่ายอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันเรื่องเล็ก
กับ เออ แล้วเรื่องแลนด์บริดจ์นะฮะเพราะว่านี่ก็ใช้งบประมาณเป็นหลักล้านล้านบาท
แลนบริดจ์นี่ปัจจัยหลักเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ว่ารัฐบาลจะใส่ในนโยบายหรือไม่
กับ
ต่อให้รัฐบาลใส่ในนโยบายเหมือนเดิมเพราะมันเป็นนโยบายต่อเนื่องมาเนอะ
อือฮึ
ปัจจัยจริงมันคือผู้ลงทุน
สนใจมากน้อยแค่ไหน
ใช่เพราะอันนี้มันต้องเอาทุนจากต่างชาติ
ครับ
ค่ะดังนั้นถ้ามีผู้ลงทุนจากต่างชาติมาลงทุนโครงการมันก็เดินไปได้
อืม
แต่ถ้าไม่มีคุณจะใส่ไว้ในนโยบายก็ใส่ไป
ครับ
มันก็ไม่เกิด เพราะโครงการนี้สัดส่วนการลงทุนมันคือจากต่างชาติเป็นหลัก
เคลียร์ อืมอันนี้ถามแทนท่านผู้ชมหลายคนที่มีความสงสัย
ค่ะ มีนโยบายอะไรอีกคาสิโน
อ่าคาสิโนจะไปต่อไหม
เขาใช้ชื่อว่าสถานบันเทิงครบวงจร
กับ
อันนี้เนี่ย โดยหลักการเนี่ยมันถกเถียงกันได้
กับ
คนที่บอกว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจเขาก็มีเหตุผลของเขา
กับ
นะคะในพรรคการเมืองที่ออกมาในเชิงคัดค้านเนี่ยเขาก็มีข้อกังวลของเขาไม่ว่าจะในเชิงวัฒนธรรมปัญหาสังคม
อืม กับ
อาชญากรรมอะไรต่างๆแต่ตัวที่จะเป็นตัวตัดสินใจสำหรับคุณแพทองธารโบคิดว่าคือปัจจัยเรื่องคดีความอีกแล้วแหละ
อืม กับ
อันนี้เป็นนโยบายประเภทที่เรียกว่า controversial หรือว่าถกเถียงได้มีความสุ่มเสี่ยงถ้าจะตีความไปทางจริยธรรมก็พูดได้นะ
อืม
ในแบบที่เป็นกันอยู่ตอนนี้เอาคำว่าจริยธรรมไปครอบได้ทุกอย่าง นโยบายคาสิโนจะพูดให้ไปในทางนั้นก็พูดง่าย
อืม
ค่ะดังนั้นถ้าเกิดว่า กลัวในเรื่องนี้ก็อาจจะต้องไปเคลียร์พวกนักร้องเอาไว้ก่อน
กับ